สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับมอยเกม Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟอะไร เราไม่บอกนะฮะ แต่เราจะให้ ID ไปแทน ตอนนี้เซิร์ฟมันก็ lag มากด้วย อันนี้เล่นภาค 1.6.2 นะฮะ ถ้าไม่สำรวจเซิร์ฟกันแล้วเราจะไปเล่นเลย เราไม่ชอบเลยเราจะปีนไป ไม่ต้อง enter อะไรเขางั้น เขาจะเป็นคนฆ่าตัวตาย ตอนนี้เราก็มีภารกิจสุดเด็ด ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะคะคือการ ปล้นจี้ไม่ใช่ เราไม่ปล้นจี้อย่างเดียว ขโมย ไม่ใช่ เอ้า อ๋อ เซิร์ฟมัน lag แต่ตัวคนมัน lag นิด โอ้โห ไม่น่าขุดเลยอ่ะ อาจจะได้ยินเสียงน้องกันนิดนึงเพราะว่าน้องอ่ะไม่ยอม นอน แค้นหมูมาก skin ไม่ขึ้น ว้าเห็นไหม skin ไม่ขึ้นอีกแล้ว skin ไม่ขึ้นทุกแท้ ถ้าไม่ว่ากันนะฮะ part หน้าเราจะมีแขกรับเชิญชื่อว่าคุณโจ๊กมี่ขี้ไม่ออกมานะฮะ เพราะคุณโจ๊กมี่เป็นคนบ้านเดียวกันกับผมนะฮะ เราก็จะมาเข้าทอล์กคุยด้วยกันนะฮะ เพราะเราอยู่ต่างแดนกัน ผมอยู่อเมริกาเขาอยู่เยอรมันโอ้ไม่ใช่ ผมอยู่ ผมอยู่ในเมืองส่วนนั้นอยู่ นู่น บ้านยาย บ้านยายก็ไม่ได้ในเมืองนะฮะ อยู่ในชนบท นี่เรามาหิมะแต่ทำไมไม่เห็นหิมะเลยได้ อ้าว อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ยของใครเนี่ยโคตรเทคใคร รู้สึกสบายใจ ตีได้ ชอบจุง จะลงไป ไอ้สวยเอ้ย มันพาติดกับดักชัดๆ แค้นมาก แง่ตอนนั้น อีกแล้ว แต่ถ้าไม่ว่ากันนะฮะจะขอเปิดเพลงเลยนะฮะ แล้วตอนนั้นผมก็แค้นมากด้วยผมไม่รู้ไปทำอะไรผิดมา แค้นมากเลย มีคนฟ้องใน GTA ว่าไม่ใช่ว่าน่าจะว่าแซดนั่นแหละ มีคนบอกว่าผมเนี่ย ผมอะ มีโปรวาร์ป แล้วมันก็มีกฎว่าห้ามใช้โปรได้ แล้วก็เห็น ขวัญตัวปลอมนะฮะ KNKC ว่า นี่ใคร แล้วก็ได้แอดเป็นกลุ่มไปแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าอาจจะใช่ KNKC ตัวปลอมไม่กับตัวจริงก็ได้ ตัวจริงเที่ยวชมอะไรแบบเนี้ย เพราะส่วนใหญ่อะผมเคยไปลองใช้สกินพี่ขวัญแล้วนะฮะ แล้วมึงไงต่อ บางเซิร์ฟที่มันแบบว่าเซิร์ฟ ที่รู้จักกันเยอะๆ เอา login ทั้งนั้นเลย แต่ทำไมคนนั้นเหมือนเข้าได้อะ หรือว่าพี่ขวัญ แบบว่าไม่เคยเล่นวาเซตหรือเปล่า หรือว่าพี่ขวัญชอบความอ่อนโยนอาจจะอ่อนโยน อ่อนโยน อ่อนโยนมากเกินไปจนแบบว่าไม่เคยไปเล่นเซิร์ฟตีกันเลย PVP กันนิดหน่อย